สวัสดีครับ ช่วงโปรช็อปนะครับ วันนี้เราอยู่กับโปรบอสนะครับที่กอล์ฟพีคศาลายานะครับ
ครับผม วันนี้มีอะไรมานำเสนอครับโปรปลั๊ก
วันนี้ผมจะเอา อุปกรณ์ 2 ชิ้น
อือฮึ
ไม้กอล์ฟ2อันเนี่ยมาให้โปรบอส ลองตีดู ซึ่ง สองอันเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งเลยคือ Driving Iron เหล็ก2
อ่ะ
อีกอันหนึ่งคือเป็นไฮบริด ซึ่ง2อันเนี้ย loft 19 เท่ากัน
ก็คือเทียบเท่ากันแหละ
เทียบเท่ากัน
แต่หน้าตา
หน้าตาไม่เหมือนกัน ไว้ใช้สถานการณ์ต่างกัน
อือฮึ
ก็โปรบางแต่ละท่านเนี่ยเขาก็จะหยิบไม้2อันเนี้ยอยู่ที่สภาพสนาม
อือฮึ
ว่าเขาอยากหยิบไปทำอะไร
อือฮึ
ซึ่งระยะจริงๆมันค่อนข้างใกล้เคียงนะ
แล้วถ้าอย่างพูดถึงในตัวสองเหล็กเนี่ยนะเราต้องบอกก่อนว่า แอม หรือโปร เหมาะอันไหนบางคนชอบที่จะตีเหล็กสองบางคนที่จะชอบตีไฮบริดอันเนี้ยเรามาชี้ชัดได้ไหมว่าวันเนี้ย อันไหนมันเหมาะกับใครมากกว่า
ได้ครับก็หลักๆนะครับก็นี่2อันนี้ดีไซน์มันจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดพอเราดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเหล็ก2เนี่ยก็หน้าตาเหมือนเหล็กทั่วไปเลย
อือฮึ
ไฮบริดก็บอกการที่บอกว่าไฮบริดคือลูกครึ่งลูกผสมนะ
ครับผม
มันก็จะหน้าตาคล้ายๆหัวไม้ แต่เล็กลงมาหน่อยมามีความคล้ายเหล็กด้วย
อ่า
ก็จะระหว่างลูกครึ่งหัวไม้กับเหล็ก ก็เลยออกมาเป็นไฮบริด
ซึ่งอันไหนมันตีง่ายกว่ากันปะ
ถ้าตีง่ายเนี่ยก็บอกเลยว่าลอยง่ายนะ
อือฮึ
ลอยง่ายคือไฮบริด
อือฮึ
ด้วยความที่ดีไซน์เขาเนี่ยมันหัวมันใหญ่กว่า CG อยู่ต่ำกว่ามันทำให้ถ้าเราตีโดนเต็มเนี่ยลูกมันจะลอยได้สูงกว่า
ครับ อือฮึ
สำหรับมือใหม่ก็เลยแนะนำว่าเป็นไฮบริดจะดีกว่าจะตีได้ง่ายกว่า
ดีกว่าใช่ไหม อ่า แล้วอย่างเหล็กเนี่ยมือใหม่ตีได้ไหมครับ
ส่วน ถามว่าตีได้ไหมจริงๆตีได้แต่มันยากกว่า
อ่าฮะ
เพราะว่าเหล็กเนี่ยคือเพราะด้วยความที่ใบเนี่ยมันบาง
ครับ
ใบมันเล็กมันก็ Impact บอลค่อนข้างยากโดนเต็มค่อนข้างยากแต่ถามว่าทีนี้ก็อยู่ที่ความถนัดด้วยบางคนถนัดที่จะตีเหล็ก
อืม
ใบเล็กจดแล้วมั่นใจคิดว่าเราเข้าไปสอดใต้ลูกได้อยากตีเหล็กก็ตีได้ถ้าเป็นแบบนั้น บางคนเห็นไฮบริดทั้งที่มันตีถ้าโดนเต็มเนี่ยลูกมันลอยแต่ว่า
อืม
รู้สึกไม่มี feeling เลยอุ๊ยจะตีเข้าบอลเข้าไปตรงไหนดี
อืม
สอดเข้าไปใต้ลูกไม่ได้ก็เลย
ก็แนะนำเป็นไฮบริดมากกว่า
ใช่ก็ทีเนี้ยก็จะต้องเลือกว่าเราอยากได้แบบไหน
อืม เลือกแล้วเนี่ยตอบไม่ได้ว่าชอบอะไรต้องลองตีดูก่อนว่าใคร
ใช่
เป็นแบบไหนมากกว่าส่วนตัวผมถ้าพูดตรงๆ ผมชอบหน้าตาเหล็กมากกว่า
โอเค
เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นมิตรมากกว่า แต่
มิดไหนครับ
มิตรไม่ใช่มิจฉาชีพ <laughs> มิตรเป็นมิตรจริงๆเพราะว่า feeling ในการจดเหล็กผมรู้สึกว่าผมสบายใจกว่าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองที่ดูที่ผลงาน
ว่ามันต่างกันยังไง
อ่ะ
ได้ไฟบอลได้อะไรมันตีเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่เดี๋ยวให้โปรบอสเป็นคนโชว์ให้ดูว่ามันเป็นยังไง
โอเคจัดไปครับบ๊อบ
นะครับ
อันนี้เรามา test เหล็ก2กันดูนะครับ
Feeling เป็นไงครับโปรบอส
คือ
เหล็กสอง
ส่วนตัวที่ใช้เหล็ก2ไปละ
อ่า
เรารู้สึกว่า feeling ดีอยู่ละ
อ่า
255 หลา
ห้าระยะค่อนข้างดีนะลูกก็ร้อน12ก็ถือว่าค่อนข้างพุ่งเลย
อ่าฮะ ค่อนข้างพุ่งเลยนะ
ลูกค่อนข้างต่ำก็จะตี หลบลมได้ไว้ใช้ tee off ได้ดีเพราะว่า tee off เนี่ยเราต้องการให้ลูกมันวิ่งไปได้ไกลอยู่แล้ว
อือฮึ
มันไม่ได้เป็นพูดง่ายๆว่า tee off อะเราไม่ได้ต้องการลูกที่แบบ carry แล้วหยุด
ครับผม
มันต่างกับเวลาเราจะตีขึ้นกรีน
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลองไฮบริดกันดู
ลองไฮบริด
ไป
ลองดูครับ
อันนี้เป็นไฮบริด
อันนี้เป็นไฮบริดครับ
โอเค
พอจดไปโปรบอสรู้สึกไงบ้างครับไฮบริด
คือมันดูตีง่ายนะรูปทรงมันดูค่อนข้างตีง่ายก่อนอย่างแรกแต่ ผมไม่ชอบความอ้วนๆนิดนึง แต่ออกไปก่อน feeling การโดนโอเค ลูกลอยกว่ายังเห็นได้ชัด
ใช่ ลูกลอยกว่าเห็นได้ชัดเนี่ยลูกลอยตกเนี่ยวิ่งน้อยกว่าชัดเจน
อ่าฮะแต่ระยะก็อาจจะ
มันหายนิดนึง
ไม่ ได้เท่าตัวของตัวไฮบริดตัวเหล็ก2หรือเปล่า
ใช่เพราะว่าหลักๆที่ระยะมันหายไปเนี่ยโอเคความถ้าโดนเต็มเหมือนกันเนี่ย speed บอลมันแทบไม่ต่างอยู่แล้ว
อือฮึ
แต่ว่าด้วยความที่เหล็กเนี่ยมัน CG มันไม่ได้อยู่ต่ำเท่าไฮบริดมันทำให้มันไม่ได้ช้อนลูกขึ้น
ครับ
spin มันก็จะน้อยกว่าลูกต่ำกว่าฉะนั้นมันก็เลยตีได้ไกลกว่าไฮบริดเนี่ย
อือฮึ อืม อืมทั้งที่องศาเท่ากันความยาวเท่ากันเป๊ะเลยนะ
ใช่
แต่ไฮบริดทำระยะได้สั้นกว่า
สั้นกว่า
แต่มองว่าสั้นกว่าดีกว่าไหมผมมองว่ามันทำให้ขึ้นกรีนง่ายกว่าไหม
ใช่ก็คือมันจะเหมาะในคนละสถานการณ์กันเหล็ก2เนี่ยมันก็อาจจะเหมาะกับ
อืม
tee off แต่ว่าพอตีขึ้นกรีนเนี่ยก็เราต้องการให้ลูกมันลอยขึ้นไปตกหยุดบนกรีนจะได้เล่นได้ง่ายก็ไฮบริดอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าอะไร
อือฮึ ต้องดูว่าสนามนั้นๆหรือว่าบุคคลนั้นน่ะถนัดกับอันไหนมากกว่า
ใช่ครับ
บางทีเราตีขึ้นกรีนเนี่ยบอก
อ่า
เราต้องการลูกที่ bomb เพื่อทำคะแนนเช่น
อ่า
ถ้าในระยะ230 240เนี่ยมันเป็นพาร์5ที่2 on หรือว่า ระยะเขาเรียกระยะสู้ทำการนะ
ระยะสู้ระยะกำลังสู้
ถ้าเรา ทำตรงนี้ได้ดีหรือว่าเราสามารถ เอาลูกเนี่ยไปหยุดใกล้หลุมได้ มันก็มีโอกาสทำแต้มได้เยอะกว่า
อ่า ใช่ ถ้าเกิดตัวบอสดันมาใช้เหล็ก2อย่างเงี้ย
อือฮึ
พอมาเจอแบบอ่ะ240 50กลายเป็นว่าโปรบอสต้องตี carry ได้แค่230แล้ววิ่งเข้าไป
อืม
เกิดมันมีทรายหน้ากรีนหรือกรีนมันยกอย่างเงี้ยอ่ะมันก็ตีขึ้นไป on ไม่ได้แล้ว
อาจจะต้องเปลี่ยนเกมแผนในการเล่นอาจจะเขาเรียกอะไรอาจจะทำแต้มได้ดีไม่สุดเท่าที่ควร
อ่า อ่าใช่ ซึ่งเราก็เนี่ยเราก็สามารถเลือกอุปกรณ์ที่จะมาใส่ในถุงเราได้ สนามนี้เราได้ใช้ตีขึ้นกรีนเราก็อาจจะหยิบไฮบริดไป
อืม
สนามนี้ไม่ได้ใช้เลยระยะมันไม่ลงเลยที่ต้องมาใช้ไฮบริดเราเอาเหล็ก2ไปแทนไว้ใช้ tee off ในหลุมที่ ลมแรงหรือต้องการตีพุ่งหรือลดระยะลงมาได้เนี่ยก็จะง่ายกว่า
ครับ อืม ได้ครับอยากให้ลองไปใช้กันดูครับเลือกดูว่า2อุปกรณ์เนี้ยอันไหนเหมาะกับคุณมากกว่าระหว่างไฮบริดกับ
กับเหล็ก2ครับ
ทั้งหมดนี้นะครับในช่วง Pro Shop สัปดาห์